คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ อาจมีเนื้อหาการใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำในการรับชม คำเตือน การตกปลาทำให้ดำได้ เพราะแดดมันแรงนะจ๊ะ รีวิว Fishing Thailand เสนอ
นึกว่าตะเพียน พี่เสร็จที่กันนะ นี่ครับปลารวมของผมกับนาโอนะครับสองคน นี่ครับ
เอาน้ำตามาให้ดูครับ
นี่ครับ70 กว่าโลนะครับนี่ครับรางวัลสุดท้ายครับ
รางวัลสุดท้ายยกแผงไปเลยครับผมโกงครับไม่โกง
ไม่โกงนะครับ ไม่โกงคาเบ็ดไว้เฉยครับ
นะครับ รางวัลสุดท้ายยกแผงนะครับผมท็อปเปอร์ครับเดี๋ยวไปแจกกัน
สวัสดีครับผมพี่ๆนะที่รักการตกปลานะครับวันนี้ก็พบกับช่องตกปลาเล็กๆเรียวบีฟิชชิ่งนะครับ วันนี้อยู่ที่บ่อลุงปั่นนะครับ ติดกับคลองส่งน้ำนะครับวันนี้ก็มาตกปลากับ นาโนครับ
นี่ครับนันโนครับชื่อใหม่นะครับป้อนเหนือลูกอีสานนะครับ ไปติดตามผลงานได้นะครับ
นี่ครับช่องพานุฟิชชิ่งนะครับชื่อใหม่ด้วยนะครับ
ครับผมชื่อใหม่ชื่อเดิมก็พานุ Channel ครับ
ฝากติดตามด้วยครับ ก็มาตกปลากันนานนท์ครับนายนนท์ฟิชชิ่งครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
นายนนท์ฟิชชิ่งครับผม
ฝากช่องน้าเขาด้วยนะครับ
ครับผมฝากกดติดตามมันด้วยนะครับ
แล้วก็
น้องปิ๊ก 1 นาที
ได้รับการเรียนเชิญกับน้าเสน่ห์นะครับ
ครับสวัสดีครับนะครับครับสวัสดีครับ
นะ
เดี๋ยวจะมอบเหยื่อให้กับ
นี่ครับ
ทางยูทูบเบอร์คนละ2ห่อครับผม
นี่ครับ นี่ครับเหยื่อ1 นาทีนะครับ
สูตร1กับสูตร2ครับผม
1.2ครับนะครับ เจ้าของผู้ผลิตและจำหน่ายเหยื่อ1 นาทีนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับนะ
วันนี้ครับครับขอบคุณครับวันนี้พาลูกชายมาด้วยครับเนี่ย
นี่ลูกชายครับลูกชายนะ
น้องพีคครับผม
พีคนะครับ
พีค1 นาที
นี่ครับนะเคยเห็นในโพสต์ในกลุ่มนะครับ นี่นะครับ
เห็นตัวจริง
นี่ครับตกปลานิลเก่งมากครับคนนี้ <laughs> วันนี้ผมก็ได้ นำเหยื่อของน้าเสน่ห์มาตกปลาด้วยนะครับผม
วันนี้
นี่นะครับ
มีสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะ
นี่ครับผมไปซื้อตามร้านนะฮะ
ไม่ว่าจะอาหารการกินวันนี้ผมเลี้ยง ทั้งหมดเลยนะ
วันนี้ใช้ชุดหนึ่งนะครับ
แต่เรื่องช่างป้าออก
ครับ
เรายาปลาปิ้งอะไรผมจัดการตอนเที่ยงนี่ผมจัดการให้หมดเลย
ครับ
พูดไปลืมใส่แมสครับต้องอย่าลืมด้วยครับเรื่องแมส
<laughs>
สำคัญมากครับตอนนี้ก็
นี่ครับ
สมุทรสาครก็500 กว่าคนแล้วครับผม
สมุทรสาครระบาดแล้วครับตอนนี้ผมก็ลง
ก็วันนี้ได้รับเกียรติเชิญจาก
หน้าดินอีกเช่นเคยนะครับ 2 คันนะครับ
น้าเสน่ห์ผู้
ตกตะกร้อหน้าดิน
สมัครของเรานะครับ ก็
คัน7 ฟุต2คันนะครับ
มาดูครับว่า
ครับลุ้นๆกันครับ ครับก่อนที่จะไปตกปลานะครับเราจะบีฟิชชิ่งกาขอบพระคุณพี่ๆนะ FC คอยเข้ามารับชมคอยให้กำลังใจช่องตกปลาเล็กๆด้วยดีเสมอมานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องตกปลาเล็กๆด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ไปชมกันเลยครับผม
ไปตรงนี้ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่ยกทั้งปลาทั้งคันไปเลยไปรับรางวัล
โอ้ยยังไม่ทันตีเลยครับ โอ้ เหยื่อ1 นาทีนะฮะ ครับแล้วนะ ตีได้ไม้เดียวยังไม่ทันตีอีกไม้นะครับ1 นาทีนะครับสุดหนึ่งครับ ปลานิลปลาทูนะครับ มาแล้ว
เป็นห่วงก็ตกแค่นั้นพอ ใช่หลิวอะหลิวอะก็ปลูกหมดแล้วปลูกตะหลิวก็หลิวก็ปลูกหมดแล้ว ปลาเนี่ยเขาเป็นห่วงแล้ว เข้าตรงนี้มาไม่อยู่แล้วมันเล่นไป สายกว่าจะสายมีป่ะ อ๋อเดี๋ยวนี้มีถังตัวแล้วอ่ะมันอาศัยพ่อมึงละ อ๋อ เอามาได้ปะ
แต้มครับ
ได้ทำให้เขาเนี่ยเดี๋ยวมึงทำเองนะกูไปนะ
เปลี่ยนตกกันเร็วนะครับ วัดไม่ทันจริงครับ แต้มครับ ครับอีกช่องมาแล้วครับผม
ปลาไม่กินเลย
นาโอครับนาโอ
นี่ครับผม
นี่ครับช่องน้องออกัส
นี่ครับ
Fishing Channel นะครับ แอดมิน ลงไปเล็กของคนรักตกปลานะครับ
เดี๋ยววันนี้มาเจอกันครับผม
นี่ครับมาแล้ว วันนี้เรามา
วันนี้ปลาไม่เน้นนะ
เน้นอะไรครับ
ปลาไม่เน้น
เน้นเมา
เน้นหาครับ
<laughs> นี่ครับนาโอ
ทริปท้ายปีครับผมปี 2020 แล้วกันทริปนี้ก็จะส่งท้ายปี 2020 กับทางกลุ่มด้วย กับทางน้าเสน่ห์ด้วย เดี๋ยวที่เหลือก็เดี๋ยวรอดูปี 2021 ครับผมว่าจะเป็นยังไง
ครับผมเอโอ
จะมีทริปไหนมาให้นาๆได้รับชมกันก็เดี๋ยวตามดูกันเดี๋ยวมันจะมีทริปใหญ่อยู่
ครับผม
เดี๋ยวจะไปแนะนำกันนะครับผมในกลุ่มนะ
ไอโอได้กล่าวไว้ครับฝากติดตามช่องน้องออกัส
ตามดูครับ
Fishing Channel ด้วยครับผม
ครับผมครับ ปลานิล3ตัวแรก
ได้แล้วครับปลานิล3ตัวแรกครับ ไปรับรางวัลครับผม ไซส์ไม่เกี่ยวนะครับ มาแล้ว
อันนี้ครับปลาเกมครับรับรางวัลครับปลานิล3ตัวแรกครับผมนี่นะ
ครับ
ต่อไปบอกเพื่อนๆด้วยว่าปลานิลไซส์ครึ่งโลมารับ รางวัลได้รับกระชังใส่ปลาครับ
ครับใส่ครึ่งโลนะครับ นี่ครับ
เอาปลานิลไซส์ครึ่งโลขึ้น ไซส์ครึ่งโลขึ้นไปมารับกระชังใส่ปลาครับ
นี่ครับรางวัลครับจับจิ้งหลิวนะครับ
ครึ่งโลขึ้นไปนะ
<laughs>
ได้
คออ่อน ใช่คุณแต่คอมันอ่อน หลุมหรือเปล่า ลมพัดอะเนี่ย ปลาอุ๋ยเหรอ
นี่ครับผม ใช้ของส่งนะครับ1 นาทีครับ1 นาที รางวัลอีกแล้วครับผม <laughs> เล็กใหญ่ไม่สำคัญนะครับได้รางวัลอย่างเดียวนะครับผม เนี่ยแล้วโน้ตได้อะไรครับ ได้รางวัลครับ
มาอีกแล้วครับน้าต่อยครับเร็วบิดครับผม
แล้วครับผม นี่ครับรางวัลครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีช่อง YouTube ช่องไหนเนี่ย
เร็วบิดครับเร็วบิดฟิชชิ่งครับ
Fishing ครับ เรือบิด Fishing นะครับฝากด้วยนะครับกำลังถ่ายทอดสดๆกันอยู่นะครับนี่รับรางวัลครับรางวัล
โอเคครับผมสุดยอด ครับครับครับ
โดยป๋าเหน่ครับงานวันนี้คืนกำไรให้ลูกค้า วันนี้ต้อง
มีรอบมีคันแจกด้วยครับ
ครับ เลครับเล กับแก้มนาโอมาแล้วครับผม แก้มนาโอมาแล้วครับ
ได้รางวัลไปแล้วครับ
นี่ครับ
ฝีมือน้าต่อย ปลาแรกรางวัลครับผม
เราก็หาเอากับแก้มแถวนี้นะครับ
นี่ ตกปลาเล็กยังได้รางวัลนะผมไม่ธรรมดานะมาทริปนี้ <laughs> ก็น้าเสน่ห์เป็นคนที่ผู้สนับสนุนครับผมเนี่ย ปลาไซส์ก็น่าจะเป็นไซส์คลองส่งน้ำเนี่ยอยู่ใกล้คลองส่งน้ำ <laughs> ใกล้คลองส่งน้ำไงให้ปลาคลองส่งน้ำด้วย
สนุกเลยครับผมทริปนี้ กลับมาตกกับพี่ๆนะน้องๆนะครับ กิจกรรมร่วมกันนะครับผม
ฮะ
แอดยามาแล้วครับผมสวัสดีครับแอดยาครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับเจอตัวจริงแล้วครับผมตัวจริงหล่อมากนะครับขนาดใส่แมสนะครับนี่
เออ
เทพสปิวครับเทพสปิว
ลากให้ปิวลากให้ปิว
นี่ครับ
เรื่องเหยื่อของตกปลา
จาก9 โมงนะครับถึงเที่ยงแล้วนะครับผมตอนนี้ก็
มันจะมีสูตรสำเร็จอยู่
พักรับทานอาหารกันนะครับ
ที่น้าเสน่ห์เขาที่
นี่ครับสปอนเซอร์ครับน้าเสน่ห์
น้าเสน่ห์
น้ำแข็งเนี่ยกำลังตัก
นะครับ
ที่เป็นสปอนเซอร์ที่
นี่อยู่ครับ
เจ้าของเหยื่อสูตร
เป็นช่องผมนะก็จะมีสูตร
1 นาทีนะครับ
ชิมเปลี่ยนส่วนหนึ่งนะครับผมก็เป็นผลิตภัณฑ์ของน้าเสน่ห์
วันนี้ เป็นสปอนเซอร์
ก็ช่วยมี
ในการ
พ่อเชิญทางนี้เลยครับพ่อ
ทำคลิปในครั้งนี้นะครับผม
ก็ จะมีน้ำด้วยครับ
ก็
สูตรสองครับผม
เมนูครับ
เป๊ปซี่ครับ
นี่ครับ
ลืมไปเอาเหยื่อที่สอง
ทานมากเลย
จะมีทั้ง แยมโรครับผม butter
เจ้าภาพมาถึง1 นาทีนะครับ
ก็มีลำคั่ว เขียวเตย
เอาเมื่อกี้เอา15เอา15
นายานะครับนายา
สวัสดีครับกำลังชง
นายา
มือชง
ชงชาอยู่นะครับ
ชงชาครับชงชา ชาแดงชาแดง ไหนล่ะชาแดง ชาแดงครับชาแดง ชาแดง
นี่ครับชาแดง
ก็ไอตัวส่วนเขียว
จับไม่ได้
นาโอคอแห้งแล้วนะครับนาโอ
โอ้ขอบคุณครับผม
กินน้ำหมดครับนาโอครับ
ตาเขามาร่วมสนุกด้วยนะครับ
หยอดตาเนี่ย
เอางามแล้ว
เอ้า
โอกินน้ำ
ครับผม
นะครับ
จนน
แล้วก็ดินจานนะครับเรลบิ
เดี๋ยวกินข้าวอร่อยครับกินข้าวอร่อยครับ
ปายานะครับปายาแอดมินของสนามของเราครับผม
แค่ได้ยินชื่อก็เสียวแล้วเนี่ย เลียวบิเลียวบิ
อย่าเรียกผิดนะ
สวัสดีครับผมกินข้าวครับผม
นี่ฮะ อะไรก็ไม่รู้
ดุกทอดครับดุกทอดกระเทียม
ทอดครับ ทอดกระเทียม
ไอ้นี่ผัดพริก
ผัดพริกนะครับ
หมูป่านี่หมูป่าผัดเผ็ดหมูป่าในส้มตำ
นี่ครับน้าเสน่ห์ครับของกิจกรรมนะครับ วันนี้เป็นการคืนกำไรให้แก่ลูกค้านะครับ
ผม
บ่อลุงปั่นนะครับ
ของส่งน้ำครับมาได้นะครับบ่อลุงปั่นครับผม ปีหน้านี้จะมีทริปใหม่ๆลงให้นานาอีกทีหนึ่งครับปลาไซโบนะครับเดี๋ยวติดตามดูนะครับผม โอเคครับ โชคดีปีใหม่ครับนานา
แน่นอนเลยช่วงปีใหม่
โอเคครับ ทานข้าวนะครับ
ข้าวถ้าใครไม่ ยังไม่อยากกินก็ไม่เป็นไรนะกินน้ำกินอะไรก่อน
แต่นะต้อยพักกินข้าวก่อนนะ ช่วงนี้กำลังหิวแล้ว อย่างวะ
พอดีตอนแรกจะเรียก นู้นยังไม่ยอมมา
ผัดเผ็ดหมูป่าครับ
กำลังมัน
แซ่บครับ
ยกแก้วหน่อย1 2โอเค ครับผมขอบคุณมากครับ
นั่นเนี่ย
ครับ
ถ้า
โอเคครับนะเหลืออีก15 นาทีนะครับจะบ่าย 3ครับเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันแล้วนะครับ พอดีกินข้าวนานไปหน่อยนะครับ2 ชั่วโมงนะครับ ลุ้นกันนะครับ รอบบ่าย ครับรางวัลสุดท้ายครับไม่ได้โกงนะครับ
แผงไปเลยครับ
ไม่โกงครับคาเบ็ดไว้เฉยครับ
นะครับ รางวัลสุดท้ายยกแผงนะครับผมท็อปเปอร์ครับเดี๋ยวไปแจกกันนะครับ
สุดยอดครับผม
นี่มีตัวทุนด้วยครับ โอเคครับนะสวัสดีครับครับ
งานเลย
ครับ
หมดแผงนะครับท็อปเปอร์ครับ
เฮ้ย ปอบเนี่ย
ขอแบ่งสองแผงเลยเหยียบยามมากเลยเหยียบยามมาก
ไหนไอ้ตัวทุน โอ้ยนุชที่ปลอบใจเขาหน่อยปลอบใจเขาหน่อยปลอบใจ
โอ้โหปลอบใจ
เดิน15 นาทีนี้
เดี๋ยวท็อปเปอร์ไปแบ่งนายาด้วยนะครับผม
เดี๋ยวมุก
ก็เราก็ถือว่า
ยาครับ
โอเคครับ
ท็อปเปอร์ไปใช้ครับ
โอ้ยแน่นอนเลยเนี่ย
เราก็โอเคนะ ก็
มีไซส์เดียวเนาะ โอ้ยหลายอย่างเนี่ยหลายอย่างเนี่ย
หลายไซส์อยู่ครับ
วิ่งกับ
เอาผมจะไปตีไอ้จิงหลิว
ก็ถือว่า โอเค ถือว่าผลสรุปแล้วก็
ตาไม่ดีต้องเอาสีเข้ม
ถือว่า ในปากก็อร่อยอร่อยไปทำกินครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้เยอะแยะเลยอ่ะ
ปลากงปลาเกลือ อร่อย
โน่ครับโน่
ครับผม
เปิดไปใช้เลยครับ
ตกได้ประมาณครึ่งปีอ่ะ
หอมหอม
นี่ครับ
ปลาตัวแรก
เป็นไงครับ
แล้วก็ตกได้ประมาณครึ่งปี
โอ้ยหยังวะ หยังวะ
เอาคาเบ็ดร้อยครับอากาศอยู่
ตกได้ประมาณครึ่งปีอ่ะหมดนั้น
โอเคผมพี่ครับ น้าต้อยได้ไป ปลาตัวแรกของทริปครับผม
รางวัลได้ตลอดด้วย
ก็ช่วงชิงรางวัลช่วงบ่ายสาม
แกล้งมือด้วยนะ
ก็น้าต้อยได้ไป ก็ถือว่าโอเคครับผม
ขอบคุณครับเอาหมดเลยเอาหมดเลยครับเอาวางเลยขอบคุณครับ
ก็เป็นฮะ ก็เป็นฮะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแต้มรวมกัน แต่ให้น้าต้อยเอาไปโชว์
นี่ครับผม
ติดตามดูนะครับนะ
ก็น้าต้อยได้ปลาไปโชว์แล้ว
ปากเกมครับปากเกม
พอได้นี่ปุ๊บเดี๋ยวก็ หันไปตกจริงหลิวอีก
ครับผม
สับสนในชีวิตตัวเองอยู่เนี่ย
ก็เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆครับผมนี่ครับ
ผมตกอยู่ครับ
เฮ้ย
นี่ มาตอนเผลอเหรอ มาตอนเลิกแล้ว
นายาปลาตอดเผลอ
ประมาณ3 นิ้ว3 นิ้วครับ3 นิ้ว
แย่อยู่
แหมมีลอกลั่นด้วยนะ
นี่
นี่ครับก่อนปิดท้ายค้รับผมก่อนปิดท้ายคลิป
โอ
น่าจะประมาณ3 นิ้วครับไม่เกินคลองครับ
มาเกินเวลา
เดี๋ยวให้นายามาแล้วให้มาโชว์แล้วกัน
ไม่เกินคลองครับไม่เกิน ครับไม่เกินครับไม่เกิน
นี่สวยๆครับสวยๆครับ
เสียของแล้ว
มาได้อยู่
นี่ครับ
โอ้โห
นี่
มันไซส์เดียวกับเมื่อวานเป๊ะเลย
นายาปลาเกลือครับผม
ปลาเกลือครับปลาเกลือบ๊ายบาย
นายาปลาเกลือครับ
นี่ครับ เยีย1 นาทีนะครับ นี่สุดยอดนะครับ
โอเคครับผม
วันนี้เราเอาเหยื่อสูตร1 นาทีของน้าเสน่ห์มาลง
ตัวเล็กๆผมไม่เอาด้วยนะเมื่อวาน
นาโอชูกันนาโอชูกัน นาโอชูกัน
นี่ครับ
นี่ครับปลารวมของผมกับนาโอนะครับสองคน
ยกเหนื่อยเลยหนักมาก
เนี่ย
นี่ครับ
เอาน้ำตามาให้ดูครับ
โอ้โห
นี่ครับ
ตายแล้ว
70 กว่าโลนะครับเนี่ยชุดนี้
นับ1 ถึง 8ประมาณ80 โลครับผมเดี๋ยวเราไปชั่ง
ให้ผมว่าอยู่ผมชวนเมียชวนอะไรไป ขอบคุณมากครับนะขอบคุณมากครับครับสวัสดี
โอเคนะครับช่องตกปลาเล็กๆเรบีฟิชชิ่ง
ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย
แต่ถ้าเป็นปลาเก
ขอกราบลาพี่ๆนะไปก่อนนะครับ
ม บ่อบึงทองมัน
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะเสน่ห์มากๆครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ที่จัดทริปดีๆให้เรามาตกปลานะครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ก็อย่าลืมนะครับ เหยื่อสุด 1 นาทีนะครับของน้าเสน่ห์นะครับ
โอ้ นี่นะครับ1 นาที
นี่นะครับ อันนี้สุดหนึ่งนะครับ วัดกระจายเลยครับผม
1 นาทีต้องรีบวัด
ลองใช้ดูนะครับนะลองใช้ดูครับผม
10 วิก็เอาแล้วครับผม
ไม่นั่งเหงานะครับไม่นั่งเหงา
นี่นะครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the sun go down. Don't let the sun go down.